คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ งวด1 สิงหาคมครับมาถึงแล้วครับ อีกอาทิตย์เดียว ดูสูตรใหม่ๆมาแบ่งปันมาแชร์กันครับคลิปนี้สูตรพิเศษนะ2ตัวล่าง นาทีทองมาฝากกัน สถิติ5งวด วันนี้นำสูตร2ตัวล่างมาฝากครับ2ตัวล่าง ใช้หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 103ตัวท้ายครั้งที่1หน้านะ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่1บวก4 1 2 2คงที่ถูกมาแล้ว5งวด นี่ถ้าเป็นงวดต่อไปในหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือเลข5 103ตัวท้ายครั้งที่1คือเลข6 5กับ6นี่มาบวกกัน แล้วไปบวก4 1 2 2คงที่ เท่านี้แหละครับสูตรนะ เราจะย้อนไปดู5งวดดีกว่า สถิติเขาเป็นยังไง3ตัวบน2ตัวล่างผลการออกผลการคำนวณ7802นี่ออก22ไม่มีปัญหา22มันก็เข้ามาอยู่แล้วเลขเบิ้ลเข้าง่าย9024ออก24นี่คู่หลังนี่24นี่ เข้ามาแล้ว3468ออก64มี6มี4คู่กลาง8913ออก83นี่ หน้าหลังเลย4งวด0135ออก53นี่คู่หลัง เรียบร้อยครับ5งวด ง่ายๆเลยสูตรนี้เข้ามาแล้วนะ มาลุ้นงวดที่6กันดีกว่ากำลังพอดี ใช้แค่หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับเลข5หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1เลข6บวกกันได้11เดินหน้า4เป็น15ได้เลข5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 5 6 8 0จัดเป็นชุดเลยไหม56 58 50 68 60แล้วก็08เท่านี้ครับเรียบร้อย พิจารณาดูครับมาฝากกันแบ่งปันกันสำหรับนาทีทอง2ตัวล่าง1 สิงหาคม นี่สูตรเขานะครับหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก4 1 2 2คงที่ โอเคครับสูตรนี้นะครับง่ายๆสั้นๆได้ใจความ นะครับพิจารณาดู ค่อนข้างตัวเลขที่จะสวยถ้าเป็นอาจารย์จะเน้น50
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย